สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิวการใช้งานของรองเท้านะครับ ตอนนี้ ผมก็ลงมาจาก อันนาปูรณะเบสแคมป์นะครับ ประเทศเนปาล ตอนนี้อยู่ในกาฐมาณฑุแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นรองเท้าเนี่ย ด้านหน้าเป็นหัวแข็งครับ ป้องกันการเตะนู่นเตะนี่ อย่างผมเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยเจอหินเจอสภาพ พื้นไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยฮะ เจอหินแข็งๆไอ้ตัวเนี้ย มีบ้างที่เตะเตะไปเตะมาแต่คือแบบ กันนิ้วเท้าได้ดีครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านในนะครับ ก็อยากจะบอกว่าค่อนข้างเก็บความอบอุ่นได้ดีฮะดีดีมากๆ เมื่อใส่กับถุงเท้า อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็น้ำไม่เข้ารักษาความอบอุ่นได้ดีครับ ด้านข้างก็อย่างที่เห็น ก็ ผ่านการใช้งาน ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยดีครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะ support ข้อเท้าดีมาก ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ เวลาคุณเดินเดินไป เท้าพลิกไอ้ตัวนี้จะ support แบบจะกันไม่ให้มันพลิกได้ครับ ก็ ช่วยได้มากครับ กันด้านเจ็บขา นะครับ ในส่วนของพื้นรองเท้าก็เป็นปุ่มตะปุ่มอย่างเงี้ย ในการเดินช่วยในการเดินในการตะกุยหิมะได้ดีครับ แต่ว่าถ้าเจอพื้นที่เป็น น้ำแข็งเกาะบนหินเนี่ยลื่นทุกลายถึงว่าจะรองเท้าแพงแค่ไหนก็ลื่นครับ ก็อยากบอกว่า รองเท้าคู่นี้ในราคาแบบนี้ผมว่า คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ลงทุนไปครับ